เฮ้ยคุณตรงนั้นแหละ ใช่คุณตรงนั้นแหละ ไม่ใช่คุณคนตัด ผมหมายถึง คุณคนดูที่น่ารักตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนห้องคุยกันหน่อยดีกว่าไหม มาละก็เหมือนจะขาดอะไรไปนะงั้นเดี๋ยวเราเปิดเพลงแป๊บ <coughs> เจ๋ง โอเคก็สวัสดีครับขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง ผม StormBullet เป็น VTuber อิสระนะครับที่ทำมา2ปีแล้วเพิ่งจะมีคลิปแนะนำตัวเป็นของตัวเองก็คลิปนี้คลิปแรกเลยแหละบอกเลย นะก็เป็นวีที่ ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยนะครับเป็นแบบว่าพูดคุยเรื่อยเปื่อยสาระฮาเฮนู่นนี่อาจจะมีเล่นเกมนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทำช่องเน้น community นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาหลงเข้ามาดูหรือว่าคุณตั้งใจเข้ามาดูก็ยินดีได้รู้จักนะครับหวังว่าเราจะเป็น VTuber ที่คุณน่าจะชอบอีกสักคนหนึ่ง ผมขอพื้นที่เล็กๆตรงนี้ในการขายตัวเองหน่อยแล้วกันนะครับผมไม่ค่อยเก่งเรื่องการเล่นเกมสักเท่าไหร่เอาใจจริงผมเขินอายมากเลยนะเวลามาทำคลิปอะไรแบบเนี้ยทำไลฟ์มันสนุกกว่าเพราะว่ามันไปได้เยอะกว่าไงทำคลิปแล้วมันเห็นตัวเองแบบอ้อยฉันนะเนาะอุ้ยขอโทษที่บ่นนานเอาล่ะมาเข้าเนื้อหากันต่อก็คือ ผมนั้นเป็น VTuber อิสระ ที่ชอบในการทำ community โดยส่วนตัวแล้วผมทำ community 2ช่องทางทั้ง Discord แล้วก็ YouTube นะครับใครที่อยากเข้า Discord ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ community แสนน่ารักและอบอุ่นของผมได้นะครับ ก็นะ ผมคงไม่ได้มีอะไรมากคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่อยากจะทำมาแนะนำตัวให้เป็นทางการเฉยๆ หวังว่าเราคงจะได้เจอกันในไลฟ์แล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาดู นะเข้ามาดูกดไลค์กด sub กดอะไรให้ขอบคุณมากๆพวกคุณช่างน่ารักจริงๆแล้วเจอกันนะครับหวังว่าผมจะทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพออกมาให้พวกคุณดูเรื่อยๆแล้วเจอกันครับ